ชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day ท้าคนชนคลิปนะครับตอนนี้ เดี๋ยวดูว่าจะมีคลิปอะไรแล้วจะมาท้าอะไรกันนะครับ
ดูคะแนนก่อนนะคะตอนนี้คุณเกตศูนย์คะแนนค่ะ และคุณเมาส์นะคะหนึ่งคะแนนค่ะ ส่วนตีน่าก็ศูนย์คะแนนค่ะ รอบนี้สนับสนุนโดยเครื่องสำอางเทลมี
ท้าคนชนคลิปนะครับเรื่องราวดีๆแล้วก็เป็นคลิปจากทั่วทั้งโลกท่านผู้ชมที่อยู่ประเทศไทยด้วยนะครับท้าเราได้นะครับแล้วก็มาเจอเจอนำของดีมาโชว์กันสามท่านมาชมกันเลย
เลย
มาพร้อมกับมิสเตอร์กลุ่มคลิปเลย
มา
มาเลย คุณไม่แต่งตัวเหมือนเขาอ่ะ
แต่งตัว
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆยืนตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ได้หรอกไปแต่งนี้เป็นเหมือนพวกตัวตลกตอน
มี
ทุกทีแต่งเหมือน
หมูกระทะนี่ผมไม่แต่งไม่ได้แล้วแต่งตัวดีมากครับ
แต่แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงท้าคนชนคลิป
แม่ผมให้ตุ๊กกี้น้องสาวผมว่าตุ๊กกี้ไปหาอะไรมาแปลกๆมาได้ยังเนี่ย
ได้ไปแล้วค่ะ
นี่
ผู้ชายคนนี้ถือว่าเป็นเทวดาดอก
เขาเรียกว่าหมดที่ดอก
หมดที่ดอก
อ้าว
ดอกทุกที่
ดอกเคาะดอกเคาะหมดที่ดอก
หมดที่ดอกสนามเขาได้ดอกแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนไหมไม่บอกไปดูเอง
ไปดูเขาดอก
ดอกที่ไหน
ไม่ดอกที่นี่
ไม่ได้นี่
ไปดูดิว่า
เขาดอก
ไอตอนที่เอาเอาแขนจับไอ้เสาอ่ะแล้วก็ไอ้ลูกบอลติดอยู่ที่ไอ้ข้อข้อเท้าเรานึกว่าติดอะไรไว้
เขาหนีบไว้
หนีบเอาไว้แล้วเดาต่อเลยอ่ะ
ใช่
ถือยังไม่เก่งนะ
เอ้า
อันนี้คลิปต่อไปเนี่ยไม่ธรรมดา
อะไรไปไปเดาะบอลอยู่ที่ดาวอังคารแล้วไง
อันนี้ไม่ได้ดอกบอลนะนี่ไม่ใช่คนธรรมดาฮะ
ขาเป็นอะไร
ถ้าเดินอย่างนี้มนุษย์อะไรฮะ
การพิการ
ลิงลิงลิง
ไม่พิการวานอนวานอนลิงไง
โอ้
หน้าด้วยสิหน้า
โอ้ยน่า
อันนี้เหมือนหมูยืนได้มากกว่า
จะทำอะไรทำอะไร
มีคลิปไหมงี้ไหม
ไม่ใช่
ไปดูคลิปดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากดูคลิปเลยขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ก่อน แล้วถ้าเกิดน้องหัวแตก
เย็บ เตะเตะไม้มือใครเตะ
ไม่ใช่คนฮะแต่เป็นวานอนฮะวานอนเทควันโด
โอ้
ไปดูไป
ไปดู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 
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. There were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping them up, they were chopping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part.
หาดูยากหาดูยาก
บอกตรงว่าอายลิง
ฝึกได้ยังไง
ถ้าไม่มีแล้วไม่ต้องมาคุยนะคลิปอ่ะ
มีครับ
โอ้ยคลิปมันเยอะไอ้นี่ถ่ายไปเยอะ
ใช่
ทุกจังหวัดเลย
อะไรแปลกๆเจอของแปลกก็ถ่ายเก็บไว้
ต้องถ่ายต้องถ่าย
ดีแล้วมาเผยแพร่มาเผยแพร่
เอามามาเนี่ยเอาอะไร
อันนี้อะไร
ATV รถ
สี่ล้อ
อ่า
สี่ล้อ
โหดระห่ำ
โอ้ยโหยังไง
ตำบล
ตาย
ชอนชัย
ดู
ไปดูเลยครับผม
ATV ATV
โหดยังไง
Yeah, I couldn't think about the next man begging you, hitting the power you the way that I get urban wet. Work putting diamonds on your collar, we bound taking switches like a six four. Follow me and you against the world, baby girl. Promise six with wide screen T Vs in the head. You like the living dead, you walk back back the cat you thought was on him. Love's like a tug of war match. You can't win, you fall.
I should have let you walk right out my life. I should have treated you right. I should have been by your side. But damn, I shut and let you catch somebody's eye. Now I can't even lie. It's killing me inside. I fell in love with you, see, like they do in movies.
เนี่ยนะโหดระห่ำ
คือปกติเวลาขี่ธรรมดาก็ลำบากอยู่แล้ว อันนี้แบบต้องมีท่าแปลกๆอะไรด้วยนะ
แคงมีหงาย
นี่ไงที่โหดระห่ำ
ระห่ำมากระห่ำมาก คลิปสาม
แน่นอนครับคลิปสาม
คนไทย
คนไทยครับผม
มาแน่
ทำยังไงทำงั้นทำดีกว่านี้อีก
เฮ้ย มันระดับโลกนะ
เอาคุณโยครับ คุณพินโยผู้เนียม
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อคุณพินโย
คุณพินโย
คุณพินโย
โอ้โห
โอ้เชิญเลยค่ะ
มายังมีสไลด์สไลด์ก้นมาด้วยเนี่ยนะสิ่งยืนยัน
นี่ไปประกวดไปกดร้องเพลงชิงช้าสวรรค์มาด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ้ย มันคืออะไร ATV สี่ล้อ
เออมันแปลว่าอะไร ATV
ATV นี่คือมันเป็นอักษรย่อครับตัวย่อจริงๆมันคือ All Terrain Vehicle
อ๋อทำไมไม่ถึงข้อนึกแล้วจะเป็นอย่างนี้
อ๋ออ๋ออ๋อเทเรน
เจ้าเครื่องยนต์ไอ้สี่ล้อแบบนี้นะฮะ
ครับ สี่ล้อ ครับถ้าแปลเป็นไทยก็จะแปลว่ายานยานยนต์หรือยานพาหนะที่สามารถวิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวครับ
โอ้ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวแบบหน้าขรุขระหน้าตรงหน้า
ได้อะ
ครับ
หนังได้หมด
ได้หมดครับ
ได้หมดเลย
แล้วแต่พี่ครับพี่
จริง จริงๆเขาไว้ทำอะไรนะรถประเภทนี้เขาไว้ทำอะไร
ก็คือรถประเภทนี้จะใช้ไว้สำหรับขี่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งใช้ในงานเกษตรกรรมจะเป็นขับเคลื่อนด้วยสี่ล้อครับ
อ๋อไม่ใช่ว่ามาดัดแปลงเหรอเขาเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ผลิตมาจากโดยตรงจากโรงงานครับ
โอ้และนี่คืออะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยถ้วยรางวัลเนี่ย
อ๋อ รางวีรางวัลของคุณพินโย
คือยังไงฮะเขาเขา
อันนี้
ใช่ไหม
ใช้รางวัลโชว์แข่งหรือยังไงฮะอันนี้
อันนี้เป็นแข่งครับแข่งในแนวเหมือนมอเตอร์คอร์สครับมอเตอร์คอร์สก็คือมอเตอร์ไซค์วิบาก
อืม
รถแบบนี้ก็มีประเภทที่สร้างมาเพื่อขี่รถแนววิบากเหมือนกันโดดเนินอะไรพวกนี้เหมือนกัน
คือ คือคือเป็นท่าทางหรือว่าความเร็ว
ความเร็วครับแข่งขันเหมือนมอเตอร์ไซค์มอเตอร์คอร์สครับโดดโดดเนิน
โอ้ เอาโดดเนินด้วยแต่เอาเร็วด้วย
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้อาชีพของคุณโยคือทำอะไรอ่ะ
ก็คือออกแบบแล้วก็รับงานพวกงานระบบไฟฟ้าแล้วก็เครื่องปรับอากาศครับ
ไม่เกี่ยวกับนี้เลย
อืมไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
อันนี้เป็นอดิเรก
อันนี้เป็นอดิเรกครับ
แต่เป็นแชมป์เต็มไปหมดเลยนี่นะ กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับ เล่นมาห้าปีแล้วครับ
ห้าปี
แพงป่ะ
เอาคันนี้เลยแล้วกันนะ
ครับ
คันนี้นะครับคันนี้ก็สี่แสนกว่าบาทครับ
สี่แสนกว่าคนนี้แพงกว่าชีวิตแพงกว่าชีวิตคุณหม่ำอีกเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าไปข้างนอกเดี๋ยวจัดที่เต็มที่เดี๋ยวโชว์เต็มที่เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูจะยก
ดูเลย โอ
หน้ายกหลังอะไรเงี้ยเอาเต็มที่เดี๋ยวผมจัดที่เต็มที่เลยคุณคุณมาจะฟังอะไรครับ
้ ตัดที่ให้เนาะ
ครับตรงไหนครับ ไปเลยนะไปเลยนะ
วางนะ
ไปลองข้างนอกเลยนะ
ไปลองหน้าเหรอ เฮ้ยไปจริงเหรออ้าวไปงั้นไปห้องส่งนู้นเลยไปพวกเราไป
เออ เออเออไปไปเลย
เอาละครับ กลับมาสู่บรรยากาศห้องส่งใหญ่ยักษ์อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ แหมอันนี้ท่าจะท่าจะมัน
คุยกันไปแล้วถึงเรื่องราวของ
ครับ
ถ้วยรางวัล
อ่า
เยอะ
เยอะแยะมากมายมาถึงตรงนี้
อยากเห็น
จะโชว์อะไรกันขนาดไหน
เอออยากเห็นมากเลย
ดี
ได้ครับ
อ่ะเริ่มต้นจากที่บันไดโน้นแล้วนะเอานะฮะคุณโยจะไปนะเจ้าหน้าที่พร้อมนะครับผมให้คุณโยนะ
ครับผม
เย้ใช่เลยค่ะ
ครับไปแล้วฮะ เริ่มต้นจากด้านนู้นเลยครับพวกเราไปนั่งนั่งนั่งชั้นชั้นชั้นบนไว้ก่อนนะฮะ
เริ่มจากบันไดเลยเหรอ
เอาแล้วนะฮะจะไปที่บันไดนะฮะแล้วกำลังขึ้นไปนะครับแล้วก็รอผมอยู่
อ๋อมาตรงนั้นอ่ะ
อ่า เอานะครับลงเดี๋ยวนะไปนะครับไปนะครับลงมาแล้วนะครับไปแล้วครับขึ้นมาแล้วครับมาเลยเชิญแล้วครับเชิญ ลงมาแล้วครับมาแล้ว เอาละครับ ไปแล้วโอ้ยโอ้โห โอ้โห ย ถือว่าจะต้องใช้เต็มทั้งมือเลยนะครับยกขาแล้วครับ แล้วก็หยุดนิ่งเอาใหม่ครับคราวนี้ มาโอ้โหยกมือยกขาหมดทุกอย่างเลย เออ เก่งขึ้นมาอีกแล้ว มานี่ต้องลงไป ใช้ขาไขว้เหมือนเดิมข้างหลังยกอีกแล้ว โอ้ยเอ้ยโอ้ย อ้าวไม่เด็ก โอ้ยแจ็คเอ้ยแจ็คเอ้ย โอ้ย เย้ เอาแล้วครับมีผู้มาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับเอาทำไง ดีนะครับพี่ครับ ดีครับดีครับจะเกิดอะไรขึ้นยกล้อครับ โอ้ ยังไม่จบวะ เอาดูดีๆครับเกิดอะไรขึ้นมาครับไปแล้วไปแล้ว เอาละครับดูดีครับจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ย โอ้ยยังไม่จบครับสองขาแล้วครับคราวนี้เปลี่ยนตัวไปนะครับโดนตัวถังรถแล้วครับ ไป โอ้โห เก่งครับ คุณพิญโยครับ คนเล่นกันเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยนะ
เหนื่อย
แล้วท่าแต่ละท่ามันโอ้โหหวาดเสียวมากแหมมันมันลุ้นแล้วมันตื่นเต้นเลย
เท่งลองไปเท่ง
ฮะ คุณคุณปัญญาคุณพูดอะไร
ปัญญา
เดี๋ยวลองว่ากันมาถึงตรงนี้ท้าคนชนคลิป
โอ้
เห็นลีลาไปทั้งหมดเยอะแยะมากมายเราจะท้าอะไรดีมาเทลมีก่อน
อ่ะมอบกันไปก่อนเครื่องสำอางเทลมีค่ะมอบกันไปก่อน
เอาละ
ท้าอะไร
สัญลักษณ์เทลมีมาท้าคนชนคลิปจะท้าอะไรดีเราเห็นหลากหลายท่าแต่กี้ผมเห็นมีแวบๆมียกตะแคงแต่ว่าส่วนใหญ่เราเห็นเนี่ยมีมียกหน้า
หลัง
หรือยกหลัง ตะแคงนี่เห็นแวบๆนิดเดียวเอง ตะแคงคือออกข้างซ้ายหรือขวาก็ได้เนี่ยมันแวบๆผมจะท้าให้ตะแคง
ตะแคง
ตะแคงซ้ายก็ได้หรือขวาก็ได้หมายว่าคุณต้องใช้ล้อหน้าและล้อหลังข้างใดข้างหนึ่ง
ตะแคงไป
ตะแคงไปแต่อีกสองล้อที่อยู่ข้างบนฟ้าเนี่ยจะต้องอยู่บน เหนือคนของผมอาสาสมัครสัก
ใครอะ
ห้าคนเอาห้าคน
ห้าคน
เลาะห้าคนนอนต่อกันตามยาวสองล้ออยู่เหนือห้าคนนี้ตลอดไปเลยได้หรือไม่ได้ เกตเราอยู่ใกล้
ได้ค่ะ
อ้าวได้ได้ อ่ะเมาส์
ผมว่าผมว่าได้นะครับเพราะว่าพี่เขาแบบเก่งมาก
คุณตีน่า
ได้เหมือนกันค่ะ
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
มั่นใจ
ได้สาม
ถ้าคนทั้งหมดถ้าได้ยินเสียงดังปุ๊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 ห้าครั้งแต่ว่าสมองแตก
เราเห็นเนี่ยก็หวาดเสียวมากแล้วตอนนี้ห้าคนมานี่มันก็น่าตื่นเต้นเดี๋ยวจะให้คุณโยได้ทำสมาธิดีๆก่อนและเดี๋ยวจะอีกสักครู่หนึ่งจะดูว่าห้าชีวิตเนี่ยที่จะมานอนนี่จะเป็นใคร
อุ้ย
สักครู่หนึ่งนะชิงร้อยชิงล้านซันชายเดย์ ไปแล้วครับตั้งหลักแล้วครับ ไปแล้วนะครับเริ่มบอลแล้วนะครับเอาแล้ว วันนี้นะครับพร้อม ครับตะแคงมาแล้วครับ ตะแคงมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ว้าว
ซันชายเดย์เดี๋ยวจะมาลุ้นนะฮะว่าคนที่นอนเรียงกันห้าชีวิต
จะเป็นอย่างไร
ตะแคง ผ่านไปได้หรือไม่
อ่าลุ้นกันนะคะ
อ้าวคะแนนครับคะแนนตอนนี้
ตอนนี้คุณเกตศูนย์คะแนนค่ะ และคุณเมาส์นะคะหนึ่งคะแนนค่ะ ส่วนน้องตีน่าศูนย์คะแนนค่ะ รอบนี้สนับสนุนโดยกาแฟบอดี้ไอซ์คอฟฟี่
เอาละครับห้าคนนอนเรียงตะแคงล้อนะครับแล้วก็ ผ่านไปให้ได้นะครับได้ไปได้เอาใจช่วยนะครับไปที่ห้องส่งนู้นเลยครับไป เอาละนะครับมาดูนะครับว่าจะต้องตะแคงแล้วก็จะต้องยกล้อผ่านห้าชีวิตไปละจะเป็นไปได้หรือไม่ทุกคนตอบว่าได้หมดเลยเอาล่ะรับสมัครห้าชีวิตให้โอกาสแก๊งสามชาก่อนนี่เป็นโอกาสที่ทุกท่านเนี่ยจะได้
ผม
พิสูจน์ฝีมือ
โชว์ความสามารถ
ขอสละโอกาสนี้
ดีมากรู้จักดูบ้างคุณมัม
ไปไหนอะ
ไปไหนอะ
เอา
ไปไหน
ผมดีกว่าอะไรนะเกิดเป็นลูกผู้ชายมันต้องลองทุกอย่าง
เอาละได้มาแล้วหนึ่งคนโอเค
มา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 
โอ้ยเพียบเลย
เสียดายพี่ลงไปแล้ว
เจ้าหน้าที่จัดนะครับเจ้าหน้าที่จัด โอ้โหมีหนองกล้าหาญอยู่คนเดียวครับเอาแนบแนบลำตัวไว้
ไม่ได้กล้าหาแล้วครับมันไม่มีใคร
เอาละครับตรงนี้นิ่งนะครับเอามือแนบเท้าไว้ปลายเท้าชี้ฟ้าไว้ พร้อมที่จะตั้งหลักตรงไหนเอาให้ได้นะฮะจะวนไปยังไงมาเราจะเริ่มจากไหนฝั่งนู้นใช่ไหมครับฝั่งนู้นนะฮะพร้อมนะครับ เอาละครับไปแล้วครับตั้งหลักแล้วครับระวัง ครับไปไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับเริ่มวอร์มแล้วนะครับเอาแล้ว ดีนะครับพร้อม เอาละครับตะแคงมาแล้วครับ ตะแคงมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเราเราเราครับมาแล้ว โอเค ทำได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีลมหายใจใช่ป่ะดูดูดิเออ ยังอยู่ยังอยู่
โอ้โหต้องถือว่าสุดยอดนะครับทำได้นะครับ โอ้โหต้องถือว่าตะแคงอยู่ตั้งนานด้วยนะฮะแล้วก็ตั้งหลักมา คุณโอ่งเป็นยังไง
ต่อให้เสียงยิ่งกว่านี้ผมก็ต้องทำเพราะมันคืองานครับคุณหม่ำ
ช่วยพาคุณโหน่ง เกาะหลังหน่อยได้ไหม
เอาแบบ
เออมาเกาะหลังหน่อยดิ
ได้ไหมเนี่ย ได้
หัวร่วง
ระวังกระเด็นกระเด็น
<laughs>
โอ้ขอบคุณประโยชน์ด้วยครับขอบคุณครับ คุณตามอะไร
ผมเบิกเบิกตังค์ซื้อกางเกงในตวง
ผมอยากรู้ว่าคุณไปฟ้อนแล้วพัวพันถึงกางเกงในได้ยังไงเนี่ย
มันหลุดตอนไหน มันหลุดตอนไหน
ผมรีบเป็นตอนที่ความเป็นผมรีบดึงออกมาเลยคว้าอะไรผมเอามาก่อนเพื่อชีวิตน้องผมอ่ะ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ ที่รักที่รักสันชัย